เครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นครับผมซื้อจาก Lazada ราคา แปดร้อยกว่าบาทรวมส่งนะครับ ใช้กับไฟ เอช วี ดี ซี ได้เลยนะครับเป็น DC direct เนาะ แต่เป็นไฟไฮโวลต์นะครับสามารถเอามาเสียบได้เลยนะครับ น้ำร้อนได้น้ำเย็นได้นะอันนี้ น้ำเย็นทำงานนะครับ จะเปิดสวิตช์น้ำร้อนด้านหลัง เปิดสวิตช์น้ำร้อนนะครับดูสายรับไฟ น้ำร้อนก็ทำงานครับนะ เวลาขนาดนี้แล้วนะ สี่โมงครึ่งแล้วไฮโวลต์ ดี ซี ยังทำงานได้นะครับ เราจะรอดูกันครับว่า มันจะเย็นไหม แต่ต้องเย็นแน่ๆแล้วครับพัดลมทำงาน โอเคครับ